หลายคนเคยสงสัยว่า ก่อนที่คนเราจะเสียชีวิต จิตของเขาไปไหน และอะไรคือสิ่งที่พาจิตไป ในพุทธศาสนา มีคำสำคัญอยู่สองคำที่อธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนมาก คือกรรมนิมิตและคตินิมิต แม้ฟังดูเป็นคำยาก แต่ความจริงแล้ว เป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิด กรรมนิมิต คือภาพหรือเรื่องราว ที่ผุดขึ้นมาในใจ ในช่วงที่จิตอ่อนแรง เช่นตอนใกล้หลับ ตอนเจ็บป่วยหนัก หรือตอนใกล้เสียชีวิต ภาพเหล่านี้ไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เป็นภาพที่มาจาก สิ่งที่เราทำบ่อย คิดบ่อย ผูกพันบ่อย ทั้งในทางดีและไม่ดี บางคนเห็นภาพช่วยเหลือผู้อื่น บางคนเห็นภาพโกรธ บางคนเห็นภาพกลัว บางคนเห็นภาพโลภ ภาพเหล่านี้ทั้งหมด เรียกว่ากรรมนิมิต หากเปรียบให้ง่าย กรรมนิมิตก็เหมือนป้ายบอกทาง ส่วนคตินิมิต คือปลายทาง เมื่อจิตไปยึดจับกรรมนิมิตใดอย่างแน่นแฟ้น ภาพนั้นเองจะพาจิตเคลื่อนไป สู่ภพภูมิที่สอดคล้องกัน สุขก็ไปทางสุข เศร้าก็ไปทางเศร้า โกรธก็ไปทางโกรธ นี่แหละ คือความหมายของคตินิมิตที่ไปของจิตนั่นเอง ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า สังขารตัวปรุงแต่งภพ ซึ่งมีเหตุจากอวิชชา ในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท สังขารระดับนี้ไม่ใช่แค่สังขาร คือความคิดในขันธ์ห้าที่ผ่านไปมา แต่คือภาพเรื่องราว และร่องรอยกรรมต่างๆ ที่ดำรงอยู่ในจิต เป็นที่รวมของทั้งกรรมนิมิต และคตินิมิต ดังนั้น การปล่อยวาง จึงไม่ใช่ปล่อยเพียงสังขารความคิด หรือคิดเพื่อให้เข้าใจ แต่ต้องปล่อยวาง ผ่านความรู้สึกหรือเวทนา โดยมีความรู้ตัว อย่างผ่อนคลายเป็นหลัก เมื่อปล่อยวาง ผ่านเวทนาได้จริง การคลายตัวของจิตจะลึกลงไปเอง จนถึงสังขารตัวปรุงแต่งภพ แต่หากปล่อยวาง เพียงผ่านสังขารความคิด หรือคิดไปตามความจำในความรู้ที่เรียนมา สิ่งที่ได้จะเป็นเพียงความเข้าใจ แต่ทว่าเมื่อปล่อยวาง ผ่านความรู้สึกหรือเวทนา โดยมีความรู้ตัวเป็นฐาน เมื่อปล่อยไปเรื่อยๆ จนถึงระดับหนึ่ง นอกจากจะเกิดความเข้าใจแล้ว จิตยังเข้าถึงธรรมชั้นลึกอีกชั้นหนึ่ง การเข้าถึงจึงไม่ใช่แค่รู้ แต่เป็นการคลายจากการยึดถือ จากสังขารตัวปรุงแต่งภพโดยตรง